สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมา บำรุงนะครับ ลูบริเคชั่นนะครับ เอาน้ำมันแล้วก็ทาจระบีนะครับ มันมีเสียงดังครับผม ดังกุกกักกุกกักมันน่าจะ เดี๋ยวผมจะเปิดดูให้ดูนะ มันมีจระบีหรือน้ำมันหรือเปล่านะ เราไม่ได้ถอดเบลลิ่งนะครับทุกคนนะ เราจะเปิดตัวนี้ออก เราจะลองดูตัวนี้ว่ามัน เบลลิ่งมันขยับไหมนะเบลลิ่งมันมีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวนี้ ไอ้ลูกปืนตัวนี้ข้อเหวี่ยงนะชุดข้อเหวี่ยงมันนะครับ เสียงมันดังมากเลย เอามาถอดดูนะครับ เป็นปั๊มชักขนาดสองนิ้วนี่นะครับผม อ่าเขาจะมีสองส่วนนะครับปั๊มชัก ส่วนแรกก็จะเป็นชุด ปั๊มปั๊มนะครับเป็นลูกยางอะไรอยู่ในนี้แหละ แต่ส่วนที่สองก็จะเป็นข้อเหวี่ยงมัน เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกนะผมจะถอดออกดูก่อน เพราะ ยังไม่อยากไป เปลี่ยนลูกปืนมันเท่าไหร่ จะถอดออกดูว่ามีจระบีไหม ถ้าไม่มีก็จะเอาจระบี ใส่เข้าไปนะครับ วันนี้ก็ซื้อน้ำมันเครื่องมาแล้วแหละ ถอดตัวนี้ออกนะครับ เป็นเบอร์สิบหรืออะไรนะครับเดี๋ยวเรื่องนะครับ ถอดไม่ยากเลยครับ มีประเก็นด้วยนะครับเนี่ย ถอดออกประเก็นขาดหรือเปล่าไม่รู้ เสียงดัง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยนะครับไม่ไม่กล้าที่จะเปิดเลยนะ ลองดูว่ามันมีน้ำมันไหม มันเป็นเพราะอะไรโอ้ยไม่มีน้ำมันนะครับ น้ำมัน น้ำมันมันแห้งครับผม น้ำมันมันไม่ท่วมนะ โอ้โห ไม่มีน้ำมันหล่อลื่นครับผม น้ำมันมันไม่ท่วม นั่นก็เลยทำให้เบริ่งมันเป็นสนิม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันเติมเลย ยังไม่ทำอะไรมันหรอก น้ำมันมันแห้งครับผม มาดูข้างในมันนะ นี่ครับมาดูนะข้างในมันนะครับ น้ำมันมันมีอยู่นิดเดียวเลยครับผม ไม่รู้น้ำมันหรือน้ำอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยการบำรุงไม่ดีนะครับพังนะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยน้ำมันมันไม่ถึง เป็นสนิมหมดแล้วเนี่ย อืม เสียงดังกุกกักกุกกักเลยนะครับ อืม จริงน้ำมันก็ให้มันครึ่งหนึ่งนะ น้ำมันให้มันครึ่งสักนี้ประมาณนี้ เติมน้ำมันเลยครับผม น้ำมันหล่อลื่นนะ ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ลองดูครับผม มาลองดูนะครับผม จะดังไหมถ้าดังก็จำเป็นต้องถอดก็ถอดนะ โอเคครับ มันมีเสียงดังเพราะว่า ไม่มีน้ำมันนะครับผม ใช้ได้แล้วครับผม เมื่อเช้านี้มันดัง ดังแรงมากเลยเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันหล่อลื่นนะ เนี่ยสบายแล้ว การดูแลปั๊มชักนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับทุกคน อ่ามันมีสองส่วนนะครับปั๊มชักเนี่ยส่วนแรกก็คือตัวนี้ตัวหัวเนี่ยนะครับ จะเป็นชุดลูกยางมันอยู่กับลูกสูบนะครับ ชุดนี้ก็จะมี ไอ้ลูกยางอยู่สี่สี่ชุดนะครับ บนล่างนะครับสำหรับดูดน้ำทางนี้ทางดูดนะ ดูดน้ำ แล้วก็ส่งไปนะครับ ก็จะมีชุดสปริงมันนะครับอันนี้คือชุดแรกนะครับ ไอ้ลูก ลูกสูบก็อยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ข้อเหวี่ยงมันหัวเกียร์มันเนี่ยนะครับผม การบำรุง ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ข้างในมันมีอยู่เบลิ่งอยู่สามตัวนะครับ สองข้างนี่นะครับ แล้วก็ตรงกลางสำหรับเหวี่ยงเพลาตัวนี้นะ ให้มัน อ่า จากเพลาตัวนี้จะไปเหวี่ยงกับลูกสูบตัวนั้นนะครับ อ่าจระบีถ้าเปลี่ยนใหม่ถ้าเปลี่ยนเบลิ่งใหม่นะครับ เราก็เอาจระบีอัด ที่ลูกปืนมันทั้งหมดนะครับ ถอดปลอกมันออกนะครับมันจะมีลูกปืนมันจะมีกรอกอยู่สองข้างนะ แกะออกแล้วก็ใส่จระบีเข้าไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ น้ำมันหล่อลื่นนะครับน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นที่ใช้กับพวกน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องคูโบต้านี่ก็ได้นะครับ เป็นเบอร์อะไรแล้วก็ผมก็ไม่ได้จำเมื่อกี้นี้นะ ผมเอาน้ำมัน ทู ที มามาใส่นะครับ เป็นน้ำมันสี่จังหวะมันอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่มันก็หล่อลื่นได้นะครับผม เป็นน้ำมันหล่อลื่นกันแล้วกันนะ เอามาใส่เลยครับผมเนี่ย มันก็จะทำให้ เครื่องของเรา อ่า ใช้งานได้ทนนะครับ อ่าลูกปืนที่อยู่ข้างในมัน มันก็จะไม่เป็นสนิม อ่า การใส่ให้อยู่ประมาณนี้ก็พอนะครับไม่ต้องไปใส่รถนะหนึ่งลิตรนะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับผม หนึ่งลิตรใส่ประมาณนี้ โอเคครับผม การบำรุง ดูแลการบำรุงรักษา ปั้มชักนะครับขนาดสองนิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำมัน มันก็จะมี เสียงดังออกเพราะมันแห้งนะครับมันไม่มีหล่อลื่นอะไรเหมือนกับรถเรานี่แหละครับผม น้ำมันเครื่องจะต้องมี ให้เสมอนะครับให้มันอยู่ในครึ่งหนึ่งสำหรับ เบลิ่งที่มันลูกเบี่ยงมัน ให้มันมีน้ำมันตลอดนะครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวนะครับก็ มาบอกวิธีการดูแล ปั้มชัก ชุดข้อเหวี่ยงมันชุดเกียร์มันนะครับข้อเหวี่ยงดีกว่าไม่ใช่เกียร์ครับชุดลูกสูบมันเนาะ ก็ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะไปรดน้ำผักนะ โอเคครับผม หนังนิ่มมากนะครับ อันนี้ไปรดต้นไม้นะครับทุกคน เอาไปรดมะม่วงนะครับตอนนี้